นักบรรพชีวินวิทยาในเมืองหลงหยานมณฑลฝูเจี้ยนทางตะวันออกของจีน ค้นพบฟอสซิลรอยเท้าไดโนเสาร์ที่เชื่อว่าเป็นรอยเท้าในช่วงเวลาก่อนการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ของไดโนเสาร์เมื่อหลายล้านปีก่อน ฟอสซิลนี้ถูกค้นพบในเวลาไล่เลี่ยกันกับที่มีการพบรอยเท้าไดโนเสาร์ยุคครีเทเชียสที่หมู่บ้านหลงเซียงในเทศมณฑลซางฮังที่ถูกพบหลังจากหินถล่ม
而且呢，这个标本非常非常大，已经放在了至少呢十五
ในบรรดาฟอสซิลที่พบ มีฟอสซิลรอยเท้าไดโนเสาร์หนึ่งคู่ที่สภาพค่อนข้างสมบูรณ์
啊十五平方米啊，或者更更多一点。上面啊，正好是正负面，
สมาชิกของคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญด้านซากดึกดำบรรพ์ของจีนบอกว่า
那边是个正模，这边是副模，一个标本的是七个脚模，还有一些形容，
พบร่องรอยและรอยเท้าไดโนเสาร์หลายสิบรอย
形呃活动的时候，走路的时候留下的一些形迹。
เหมือนเป็นรอยเท้าด้านหน้าและด้านหลัง แต่ละรอยมีขนาดใหญ่มากประมาณ สิบห้า ตารางเมตรขึ้นไป ฟอสซิลรอยเท้าไดโนเสาร์ที่ถูกพบในจีน รวมถึงประเทศอื่นๆทั่วโลก ส่วนใหญ่มาจากยุคจูราสสิกหรือประมาณสองร้อยเอ็ด
这个时期的足迹化石情况，
ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปีก่อน
然后
และยุคครีเทเชียสตอนต้น
龙岩啊，包括上杭发现的这
ขณะที่ฟอสซิลนี้เชื่อว่ามาจากยุคสุดท้ายของไดโนเสาร์
标遗址非常重要，填补了一个空白。
ผู้เชี่ยวชาญกล่าวด้วยว่าฟอสซิลรอยเท้าของไดโนเสาร์ในยุคใกล้สูญพันธุ์พบได้ยาก ดังนั้นการค้นพบฟอสซิลในซางฮังและหลงหยานมณฑลฝูเจี้ยนในครั้งนี้ จึงมีความสำคัญอย่างมากที่จะช่วยเติมเต็มองค์ความรู้เรื่องซากดึกดำบรรพ์